สวัสดีครับพบกับผมช่องน้องเก้าดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง บ่อดินนะครับ บ่อดินที่ขุดดินตรงใหม่แล้วนะครับผม ตอนนี้อยู่เขตบ้านอ่าบ้านยางเอือดนะครับ บ้านโนนดูยางเอือดนะครับ อ่า ย้ายที่ขุดครับ ย้ายมาจากบ้านหนองไฮนะครับ บ้านหนองไฮตำบลหนองไฮนะครับ ก็ย้ายมาอยู่บ้านยางเอือดครับ จะเอาไปถมตรง อ่าไม่บ้านโนนแดงก็ ยางเอือดเรานี่แหละครับ เพราะว่ามีที่แปลงใหญ่อยู่ที่จะถม เดี๋ยวแมคโครเขาลองบิดตัวดูครับว่ามันหล่มหรือไม่หล่ม โอ้ ขับโดยอาร์ตแมคโครซิ่งนะครับ เดี๋ยวลองจิ้มดูครับถ้าหล่มก็จะเปลี่ยนงานใหม่นะ ถ้าหล่มก็จะเปลี่ยนงานใหม่ อะไรต่อครับ อาร์ตบอกว่าไม่ได้ครับอาร์ตว่าไม่ได้ครับผม โอ้ โอ้โห ดูครับแมคโครบิดตัวแล้ว ไม่ได้นะครับนี่รถหกล้อไม่ได้เลยนะ รถล้อไม่ได้ มามาดูกันครับ ไม่ได้แล้ว น่าจะไม่ได้ ได้ก็ได้แบบยากๆนะ หกล้อนี่คือ อันนี้เนี่ย สงสัยหน้านี่เคยหลอก เคยหลอกบอกว่าเคยหลอกนะเนี่ย เบอร์สิบเก้าแล้วมาหลอกไม่คุณได้มาหลอก โอ้โหไม่ได้ครับแมคโครไปแล้วครับผม นี่ครับตัวนี้ก็แผนกช่างกระจกครับกระจกอลูมิเนียมครับ กระจกอลูมิเนียม ระบบไฟฟ้าครับกระจกช่างเต้โอ้โห จอดก่อนครับ แมคโครไปแล้ว โอ้โหอาร์ตไปแล้ว รถหกล้อมาจอด ไว้นี่ครับ เดี๋ยวก็ต้องตามกันออกไปหมดแล้วครับ ไปเอางานบนนะครับ งานตรงรถเทรลเลอร์จอดนะครับเปลี่ยนแผนครับ ตรงนี้ <laughs> งานนี้ไม่ได้ครับงานนี้หล่มครับ โอ้โหตรงเบนซิน เออนี่ ยัง เดี๋ยวมันมันจิ้มเบิ้งซื้อมันไปจิ้มเบิ้งว่า บนเนี่ยเรื่องแล้วเขาอาจจะบอกเนาะ อันนี้สูง แมคโคร สงบนิ่งแล้วครับแมคโคร เมื่อกี้บิดตัวโอ้โหแบบอันนี้ บนบานศาลกล่าวครับ โอเค นี่ครับทีมงานเรา ห้าคันครับ อีกคันหนึ่งจอดรออยู่ปากทางครับ เช็ครถครับเตรียมเตรียมวิ่ง ก็ เดี๋ยวให้นายหน้าไปเอาเหล้าคงเหล้าขาวมา บอกเจ้าทงเจ้าที่ก่อนครับ ก่อนทำการขุด เดี๋ยวให้เจ้าของนาออกไปถามเจ้าของนาดูด้วยครับว่า จะให้ลองงานหน่อยนะ ว่างานเมื่อกี้ก็หล่มครับ ผมก็วิ่งดินมาทั้งวันครับเหนื่อยครับวันนี้ ก็ที่แคบครับบ้าน หนองไฮ เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอ standby ก่อน เดี๋ยวฝากกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ กับเจ้ามาร์คทู นี่ครับ อันนี้ก็ทีมงานน้องเก้า ทีมงานน้องเก้าเรา เดี๋ยวจะรีวิวเมกาคันนี้ให้ดูนะครับ มีอะไรพิเศษครับเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูทุกคันเลยครับ พิเศษทุกคันครับ โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวรอชมตอนขุดนะครับ ตอนขุดใส่ดังครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม